ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านครับ อ่ะ พบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยนะพี่น้องวันนี้เซียนร้อยป่าก็จะมาเก็บ ผึ้งที่ว่า เจอไว้ครั้งที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเซียนร้อยป่ามาหาอุปกรณ์หา ของไปทำเหยื่อตกปรากฏนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เซียนร้อยป่าก็ยังไม่ได้ไปเอารังนู้นหรอกพี่น้อง ก็เลยเข้ามาหาป่าที่ว่ารถจอดถึงก่อนพอดีเมื่อวานนี้บ้านเซียนร้อยป่าฝนตกหนักพี่น้อง รถก็เข้ามาไม่ได้ก็เลยต้องจอดด้านนอกด้านนอกครับผม ก็เลยเข้ามาป่าแรกไงอย่างหมานพี่น้อง แม่สองรังเลยครับผม แต่ว่าอีกรังหนึ่งน่าจะ โอ้ ต้องรอให้อากาศดีๆกว่านี้สักหน่อยนึงแหละพี่น้องถึงจะเอาได้นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูครับผมอ่ะนี่แหละครับ อยู่ต้นงิ้วเนาะพี่น้องโอ้โหต้นอย่างใหญ่เลยครับผม อ่ะยังดีที่ว่ามีต้น อ่ะต้นลำไยเนาะพี่น้อง อ่ะพอขึ้นได้อยู่ครับผม อ่ะนู่นเลยครับรังผึ้ง ไม่รู้ว่าจะ ซูมได้มากน้อยแค่ไหนนะพี่น้องแหมรังอย่างใหญ่ครับผม นู่นเลยพี่น้อง แหมรังแรกเลยครับผม ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะพี่น้องโอ้โหเพราะว่าสูงมากๆเลยครับผม ซูมอย่างไกลพี่น้อง อ่า ประมาณนั้นแหละครับผมนั่น เดี๋ยวรอให้อากาศดีๆนะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวรอให้อากาศดีๆสักหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวเรา มาตัดกันเลยดีกว่าพี่น้อง แล้วเซนเลยป่าอ่ะ อยู่ด้านหลังนี่อีกรังหนึ่งครับผม อยู่ต้นขนุน อ่าสองรังใกล้ๆกันเลยนะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพี่น้อง แหมไม่แอบอยู่นี่เองพี่น้องเซนเลยป่าก็ หาตั้งนงตั้งนานเนาะ เพิ่งจะมาเห็นมาเจอนี่แหละครับพี่น้อง อ่าไม่ใช่ต้นขนุนนะพี่น้องเป็นต้นมะม่วงครับผม อ๋ออยู่กับต้นมะม่วงพี่น้อง โอ้ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูครับผม นู่นเลยพี่น้องโอ้ย้อนแสงหรือเปล่าครับพี่น้องเดี๋ยวจะเลยป่าขออนุญาต หามุมกล้องกันเนาะ อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้ดูใหม่ครับผมนี่ครับผมรังที่สอง นี่รังสวยๆเลยครับผม ถ้างั้นก็เป็นรังที่สามเลยพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับผม วันนี้เซียนร้อยป่าหมันแต่เช้าเลยพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าเซียนร้อยป่าจะหาอุปกรณ์ทำครบได้หรือเปล่านะพี่น้องเพราะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักฝนตกแรงมากเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำครบเตรียมอุปกรณ์มาเลยดีกว่าพี่น้อง อ่าเซียนร้อยป่าเอาอุปกรณ์ไปด้านนอกครับผม เตรียมครบแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยครับผม แล้วก็พี่น้องตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมชุดเรียบร้อยครบเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยพี่น้อง แจ๋ว ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังมาที่เรียบร้อยครับผม โอ้เหนื่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ไม่มีกิ่งจับกิ่งตายครับผม โอเคเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับพี่น้อง อ่านี่เลยครับผม อ่าหลัง ดูเหมือนหัวน้ำจะอุ้มอุ้มแล้วพี่น้อง โอ้แก้วเดี๋ยวโบกดูหัวน้ำกันพี่น้อง หลังเป็นไง โอ้ โอ้โหเกรดพรีเมียมเลยพี่น้องเลย น้ำเป็นไง เดี๋ยวมาดูน้ำกันพี่น้อง โอ้เห็นไม่ชัดนะพี่น้อง เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผม ว้าวหัวน้ำพอได้อยู่ครับผม ไม่ปิดตาแต่ช้ำๆเลยครับผม เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันพี่น้องสวยงามสวยงามครับผม โอ้โห ว้ายสุดยอดเลยครับผม แหมหัวน้ำสวยๆเลยครับผม แหมเกรดพรีเมียมครับผม แหมของแท้ของแท้ของแท้ แจ๋วครับผมตั้งกล้องตัดกันเลยกล้องก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้อง จะเห็นชัดหรือเปล่าพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับผม นะถุงใหม่พี่น้อง เตรียมไว้เลยครับสองถุงพี่น้อง เดี๋ยวมาดูเกสรนะครับพี่น้อง เกสรมีอยู่นิดหน่อยครับผม น้ำพอได้อยู่ครับผม น้ำครับผมพอได้อยู่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวจะเป็นรังนะพี่น้อง โอ้แผ่นใหญ่ๆเลยครับผม แบ่งเป็นท้องนะพี่น้อง ฝาก สองแผ่นใหญ่ๆครับผม ฝาก เก็บอุปกรณ์ลงต้นพี่น้องเลย แหมผึ้งหน้าฝนอย่างดุครับพี่น้องเลย จะเลยป่าโดนมาหลายแล้วเก็บอาการครับผม เอาประมาณนี้แหละครับผมลงต้นเดี๋ยวเจอกันด้านล่างเลยตอนนี้ก็ลงต้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมอ่ะปลอดภัยดีครับพี่น้อง โอ้ หลังแรกโดนไปหลายดอกเลยพี่น้องนี่ตัวเขายังตอมอยู่เลยครับผม หลังแรกของวันนะพี่น้องอ่ะ เป้าของวันนี้ก็ สามลังแหละพี่น้อง แต่ว่าอีกต้นหนึ่งอีกลังหนึ่งอ่ะใหญ่จริงแต่ว่าเขาอยู่ต้นไม้ที่ว่าต้นงิ้วผมว่าเซียนร้อยป่าหน้าว่าจะประมาณกับยี่สิบกว่าเมตรอะเนาะ พอดีวันนี้ก็ต้นไม้เขาลื่นครับผมก็เลยเอาไว้วันที่ว่ามันอากาศดีๆดีกว่าครับผม ค่อยมาจัดการพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรามาเลี้ยงรังแรกเลยครับผม เลี้ยงเสร็จเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อรังที่สองที่ว่าเซียนร้อยป่าไปเจอไว้เนาะ อันนี้ไม่ได้เจอนะพี่น้อง เซียนร้อยป่าก็เข้ามาหาแบบเฉยๆนี่แหละแต่ก็มาเจอครับผม เลี้ยงรังก่อนครับพี่น้องโอ้เซียนร้อยป่าไม่ได้โยงเชือกลง นี่โอ้โห เกรดพรีเมียมเลยครับผม หลังสวยๆเลย อ่าเหมือนเดิมครับผม หาใบตองรองนะพี่น้องมีอุปกรณ์อะไรก็ใช้อันนั้นแหละครับรองนี่มีใบตองครับผม เออได้สองชิ้นครับผม อ่าอีกหนึ่งชิ้นครับผมสวยๆเลยพี่น้องว้าว พรีเมียมครับผมพรีเมียม ใบตองเลยพี่น้อง อ่าส่วนหัวน้ำครับผม หัวน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่พี่น้อง ได้อยู่ประมาณขวดกว่าๆแต่ก็ยังดีครับผม สวยๆเลย อ่ะประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปดูอ่า รังที่เซียนร้อยป่าเจอไว้เนาะรังนี้ปล่อยไว้ครับผมไปลุย ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเรื่อยๆเนาะกว่าจะไปถึงรังที่ว่าเซียนร้อยป่าเห็นไว้เนาะ ก็จะเป็นป่าแบบนี้แหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม เป็นหมายแบบข้างคลองพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะมีแบบต้นไม้ใหญ่ๆนั่นแหละพี่น้อง ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย ไม่รู้กว่าจะไปถึงรังที่ว่าเซียนร้อยป่าเห็นไว้เมื่อวานนี้เราจะได้เพิ่มอีกกี่รัง อันนี้ก็เห็นเพิ่มสองแล้วนะพี่น้องเนาะ โอเคประมาณนี้แหละครับผม สภาพหมายพี่น้อง เดี๋ยว เดินทางกันต่อถ้ามีผลงานยังไงเดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะถ่ายดูพี่น้อง นะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ว่าเซียนร้อยป่าเจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เมื่อเออเมื่อวานก่อนนั่นแหละพี่น้อง อพอดีเมื่อวานฝนตกก็เลย อ่ะไม่ได้มาเอาครับผม อันนี้ก็น่าจะตีอยู่ประมาณแค่สองรังเลยพี่น้องรังที่สามเขาอยู่สูงเนาะก็คงจะต้องเอาไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวรอให้อากาศดีๆกว่านี้สักหน่อยนะครับผม ค่อยจะตีอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รังที่สองของวันนี้เลยพี่น้องที่เจอไว้ครับผม อ่ะนี่เลยครับรังที่เห็นไว้ตั้งแต่เที่ยวที่แล้วนะพี่น้อง อ่าวันนี้เซียนร้อยป่าก็มาจัดแล้วครับผมนี่เลยซูมใกล้ๆเลยครับผม มาหลังสวยๆเลยครับผม ประมาณนี้เลยครับผม หลังที่สองของวันเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำครบ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยครับผมแก้วรังที่สองของวัน อุปกรณ์เรียบร้อยครบเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมรังที่สอง ไปพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังมาที่เรียบร้อยโอ้ควันพี่น้องไง อ่าขึ้นมาถึงรังมาที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผม ว่าเป็นยังไงแบบไหน โอ้หลังแก่เลยนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวดูมุมไกลๆเลยครับผม โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้อง สุดยอดโอ้หัวน้ำปิดตาด้วยพี่น้อง โอ้สุดยอดโอ้ควันควันควันเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง เรามาดูกันใกล้ๆเลยครับผม แหมหัวน้ำ สุดยอดเลยครับผม โอ้แจ๋วครับผม แม่รังที่สองของวันนะพี่น้อง แหมของแท้ของแท้ของแท้ เอาเดี๋ยวตั้งกล้องตัดกันเลยพี่น้อง อ่ะมุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง แม่ อาจจะโยบยาบโยบยาบหน่อยนึงนะพี่น้อง กิ่งเขาเล็กครับผม แล้วมันยื่นออกมาไกลพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ว้าว โอเคอย่างนี้ก็ค่อยมีกำลังใจหน่อยพี่น้องเลย ถุงใหม่เหมือนเช่นเคยครับผม เตรียมไว้เลยสองถุงเหมือนเดิมพี่น้อง ต้นไม้เขาจะลื่นนะพี่น้อง แม่ทรงตัวยากหน่อยนึงครับผม ฝนตกเปียก ต้นสูงเสียเลยป่าก็เลยซึ่งยังไม่เอานั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดู น้ำกันนะพี่น้อง เกสรไม่มีครับผม โอ้ ลื่นนะพี่น้อง อ่ามาปัดน้ำกันครับ น้ำสวยๆเลย โอ้จะยืนยังไงนะพี่น้องเอ้ย ลื่นพุดปัดพุดปัดเลย อ่ะสวมปุ๊บ ได้แล้วครับ ปั๊บ น้ำได้มาแล้วครับผม เนี่ยปิดตาสวยๆเลยพี่น้อง นี่กิ่งโคตรเล็กเลยพี่น้องเลย ทรงตัวยากครับผม โอ้ เดี๋ยวขอนั่งก่อนพี่น้องเลย นี่ โดนแล้วพี่น้องหนึ่งดอกครับผม นี่ บินแปดแปดแปดเลยพี่น้อง นั่นแหละหลายคนถามว่าเซียนร้อยป่าโดนไหมโดนเหมือนกันละครับผม อ่ะลังจะเอาไปไม่หมดนะพี่น้องตอนไว้ครับผม ตอนไว้ครับผม อ่ะโดนอีกหนึ่งแล้วครับผมสองแล้วพี่น้อง นี่เหล็กในยังคาอยู่เลยครับผมนี่ อู้ดอกที่สองครับ อ่าสองชิ้นพอพี่น้อง ใส่ถุงครับใส่ถุง เนี่ยวันนี้โดนหลายดอกเลยพี่น้องเลยเอาซะอ่วมเลย ไม่เป็นไรครับนักรบต้องมีบาดแผลพี่น้อง เรื่องโดนตอดโดนต่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ถ้าไม่โดนตอดเขาเรียกว่าไม่ใช่เซียนผึ้งอะพี่น้องเอ้ย แหมตอดคอเซียนเลยป่ายกันมั้งนี่ สงสัยจะใช่ครับผมแมนดีดิ อ่ะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวลงต้นเจอกันด้านล่างเลยครับผม ก็ลงต้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมปลอดภัยดีพี่น้อง กิ่งเขายื่นออกมาไกลนะพี่น้องเวลายืนก็ยวบยาบยวบยาบ มันก็ไม่ค่อยเสียวเท่าไรหรอกพี่น้องแต่ว่ามันจะทรงตัวยากหน่อยเพราะว่าฝนตก ต้นเขาลื่นพี่น้องเซียนร้อยป่าก็เลยยืนไม่ไม่ค่อยถนัดเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานรังที่สองพี่น้อง รังถึงจะแก่ไปหน่อยนะพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่นะพี่น้องนี่ ครับผม เดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยครับผม นี่ชิ้นแรกครับผมรัง ถึงจะแก่พี่น้องไม่เหมือนรังรังแรกนี่แบบ อ่ะ เกรดพรีเมียมเลยพี่น้อง อ่ะอันนี้ชิ้นที่สองครับผม อ่ะหัวน้ำ อ่ะได้อยู่นะพี่น้องประมาณสองขวดครับผมปิดตา ช่ำๆสวยๆเลยพี่น้องโอ้สุดยอดครับผม โอ้ ก็คงจะประมาณแค่นี้แหละพี่น้องสำหรับวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า หนึ่งคือมันอันตรายแหละพี่น้องต้นไม้เขายังเปียกอยู่มันยังไม่แห้ง เพราะว่าฝนก็เพิ่งตกไป ก็ผลงานก็ประมาณนี้แหละพี่น้องสองรังครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวน้ำรังที่สองเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวน้ำรังแรกครับผมรังก็อย่างที่เลี้ยงอย่างที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง อ่า วันนี้ก็ คงจะปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องสองรัง อ่ะสุดท้ายนี้ครับเซียนร้อยป่าก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องเหมือนเดิมครับผมฝากกดติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้องอ่ะเราคอยติดตามพี่น้องว่าคลิปต่อไป อ่ะเซียนร้อยป่าจะพาไปหาอยู่หากินอะไรประเภทไหนแนวไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้องแก้ว